สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่จารกู้ Channel ครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ลาบนกพี่น้อง วัตถุดิบของเฮาได้นกมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้สิมา ลาบนกใส่บักม่วงหรือว่าก้อยนกใส่บักม่วงนี่แหละพี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็มา ทำความสะอาดนะครับ ถอนขนเล็มขนเล็กขนน้อยมันออกนะพี่น้อง จากนั้นก็มา ควักไส้นะครับ ควักเอาเครื่องในมันออกมาแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะพี่น้อง ค่อยๆตัดค่อยๆแต่งนะครับ การทำอาหารเนี่ยก็ ต้อง ประณีตจักหน่อยนะครับ ใส่เวลาใส่ความพิถีพิถัน นะครับ ได้ฝากท่านผู้ชมที่เขามารับชมนะครับผม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็นำนกของเฮานี่มาล้างนะพี่น้องล้างทำความสะอาด ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะพี่น้องนี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง จากนั้นก็มา เตรียมใส่หีบนะครับ ใส่หีบไปแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วย เกลือนะครับโรยเกลือด้านหน้าและด้านหลัง นิดหน่อยนะครับ กระชับรสชาตินะครับ เพราะว่าเราจะไปใส่ปรุงรสด้วยน้ำปลาด้วย น้ำปลาร้าอยู่นะครับ จากนั้นก็ย่างไฟอ่อนๆพี่น้อง ย่างใจเย็นๆนะครับ ก็สิได้ หน้าตาประมาณนี้ครับพี่น้องถือว่าสุกเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะนำไป ปรุงเป็นอาหารนะพี่น้อง สีสันเหลืองสวยงามนะครับ จากนั้นเราก็นำ นกของเรานี่มา แกะเอาแต่เนื้อพี่น้อง นะครับ เนื่องจากว่า ขนาดของนกนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับมันอย่างใหญ่เติบ เพราะฉะนั้นกระดูกเขาก็สิค่อนข้างแข็งนะพี่น้อง ก็ต้องแยกออก เพื่อสะดวกในการกินนะพี่น้องเวลาเรากิน สิได้บ่ได้ไป เคี่ยว ถือกระดูกนะครับ อาจจะบ่สะดวกในการ รับประทานนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ แกะเอาแต่เนื้อมันนี่แหละพี่น้อง ค่อยแกะไปเรื่อยๆนะครับส่วนกระดูกนี่ก็ แยกไว้ต่างหากเนาะพี่น้อง แยกไว้ วัตถุดิบใหม่ๆนี่ย่างเกลือหอมๆนี่ หลังจากที่เราแยกเนื้อไว้แล้วนะครับแยกเนื้อ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปสับนะครับไปฟัก นำมาสับพอหยาบๆนะพี่น้อง บ่ได้สับจนละเอียดนะครับเนาะ ให้มันได้เคี่ยว นึบๆนะครับให้มันเป็น ชิ้นจักหน่อยแต่ว่าเราสิเอาไปตำให้มันเนื้อมันแตกออกนะครับ ให้มันเข้าเครื่องนะครับ นี่แหละครับ ก็สิสับหยาบๆประมาณนี้นะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิ ไปเตรียมใส่โคกนะครับแล้วก็ ตำให้เนื้อมันฟูนะพี่น้อง นี่นะครับ ใส่เนื้อลงไปแล้วก็ ตำครับบัดนี้ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เนื้อมันแตก จากชิ้นน้อยๆก็สิ เนื้อมันก็สิแตกออกก็สิเฮ็ดให้ เวลากินก็สิเคี้ยวง่ายนะครับแล้วก็ เนื้อก็สิเข้าส่วนผสมนะครับน้ำปูน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่ว ตำให้เนื้อมันฟูนะครับ ก็ใช้เวลา นิดหน่อยครับพี่น้อง เนื้อก็เริ่มแตกแล้ว เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเตรียม วัตถุดิบอย่างอื่นกันต่อเลยครับบัดนี้ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนพี่น้อง นะครับหน้าตาประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ จากนั้นก็ไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นครับ บักม่วงที่เลือกใส่มื้อนี้เป็นบักม่วงแก้วนะพี่น้อง ลูกกำลังดีนะครับ หาได้ทั่วไปตามบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง รสชาติก็สิบ่ส้มหลายนะครับ กำลังดีนะครับ ก็สิใส่ประมาณนึงนะพี่น้องบ่ได้ใส่หมดหน่วยเด้อครับ เพิ่มความ เปรี้ยวนะครับแทนบักนาว มื้อนี้สิบ่ใส่บักนาวนะครับสิใส่เป็นบักม่วงแทนไปเลยนะครับ เอาความเปรี้ยวจาก มะม่วงล้วนๆนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วพี่น้อง คันบ่พอจั่งใดก็จั่งฝานเพิ่มนะครับ ก็ จากนั้นก็ มาหั่นหอมพี่น้อง มื้อนี้เลือกใส่เป็นหอมแขกครับ ตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ หั่นพอหยาบๆนะพี่น้อง ใส่ หัวเดียวก็พอเลยพี่น้องเพราะว่า หัวค่อนข้าง ใหญ่เติบนะครับ ก็สิพอดีนะครับ จากนั้นก็ มาซอยหอมนะครับมีต้นหอม แล้วก็ หอมเปรย์ นะครับหรือ ผักชีฝรั่งนี่แหละ แล้วก็ใส่ ผักชีหอมหรือผักหอมป้อมเนี่ยพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนิดหน่อย เพิ่มความหอมแล้วก็ดับคาวนะครับดับคาว ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นก็มาเตรียม ปรุงนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับเด้อ มีบางช่วงบางตอนที่ กล้องบ่บันทึกครับ เนี่ยครับ เราก็ใส่ข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ บักม่วงแล้วก็หอมซอยหอมแดง นะครับ กระชับรสชาติด้วยน้ำปลาร้า นิดหน่อยนะครับ โรยด้วย หอมร่วมนะครับหอมร่วมที่เราซอยไว้ แล้วก็ คลุกเข้านะพี่น้องคลุกเข้า ให้เข้ากันนะครับ หน้าตาสีสันเริ่มมาแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมของข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะครับ คลุกเข้าก็ได้ ประมาณนึงแล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่ ใบสะระแหน่นะครับ ใส่ใบสะระแหน่แล้วก็ลูกโดดนะครับ พริกหน่วยของเรา ตามชอบนะครับพี่น้อง เพื่อ ความจี๊ดจ๊าดเพื่อความแซ่บนะครับ โรยด้วยใบมะกรูด นะครับพอประมาณนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงพี่น้อง ความหอมความน่ากินนี่ก็ สุดยอดแล้วพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ซิมเบิ่งพี่น้องซิมรสชาติเบิ่ง ขาดเหลือหยังเราก็ใส่เพิ่มตามความชอบนะครับ นี่ตามสเต็ปครับผม2คำครับผมซิม สุดยอดครับผม รสชาติได้ที่แล้ว หลังจากนั้นก็เอาไปจัดจานนะครับ จัดจานได้เลยพร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาประมาณนี้นะพี่น้อง ตกแต่งด้วยสะระแหน่บักแตงกับต้นหอมนะครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ